สำหรับใครที่ฟังเสียงเมื่อกี้อาจจะรู้กันดี ว่ามันคือสัตว์ประหลาด ที่มาจากเทเวอร์เฮนเดอร์สัน แล้วใครที่เจอ ก็จะต้องวิ่งหนี เพื่อหลบหนีเจ้าสัตว์ประหลาด กลุ่มของเทเวอร์เฮนเดอร์สันเป็นกลุ่มที่น่ากลัว เข้าเรื่องกัน แล้วเจ้าดีเอนเจลเป็นสัตว์ประหลาดที่มีตัวยาวเกาะประตู และใครที่เห็นร่างมัน ก็จะรู้ว่ามันเป็นดีเอนเจล เจ้าการ์ตูนแคทเคยมีคนพบเจอมัน ตัวมันใหญ่และสามารถยืดอมตะ ซึ่งภาพนี้เป็นคนที่ถ่ายไว้ และภาพที่สอง เป็นสองกลุ่มคนหนึ่งที่ถ่ายเจอการ์ตูนแคท แล้วก็อย่าไปหามันเข้าละ ไซเรนเฮดเป็นสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่สูง เท่ากับเป็ด แต่มันมีความสามารถนั่นก็คือ การเปล่งเสียงออกมาทำให้ให้หูของพวกเราอาจจะแตกได้ ก็ระวังตัวกันด้วยนะ เจ้าไซเรนเฮดจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ชอบอยู่ตามป่ากลมกลืนกับต้นไม้ เป็นสัตว์ประหลาดที่กลมกลืนมาก จนพวกเราไม่สามารถมองเห็นมันได้ คันทรีโรสครีเอเตอร์เป็นสัตว์ประหลาดที่มีที่มีกระดูกอ่อน และน่ากลัว ถึงแม้คุณจะมองมันเป็นชายปกติ แต่ถ้าเรามองดีๆ มันก็จะจะเหมือนสัตว์ประหลาด ที่พวกเราไม่เคยเจอ ร่างกายของมันผอมเหี่ยว เหี่ยวและอ่อนมาก จนสามารถ และมีกรงเล็บที่แหลมคม เจ้าชิคเก้นโกสเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความคล้ายไก่ คุณห้ามกินไก่เด็ดขาดนะ ไม่งั้นจะโดนมันฆ่าเอา ซึ่งเจ้าไก่ตัวนี้ ผมยังไม่รู้ประวัติว่ามันโดนสารกัมมันตภาพรังสี หรือกลายร่างหรือโดนทดลอง ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ